แข่งเสร็จต้องแข่งเสร็จก็มาต่อแถวกินข้าวกันเองนะคะสองทีม
อันยอง <laughs> ของนานาเชียร์ด้วยนะ
รอกินข้าว น้องน้องเพื่อด้วย
ให้คนละหนึ่งกระป๋อง
คนละกระป๋องเหรอ
ไม่หมดแล้ว
โอเคโอเค
เหลือสุดท้ายฉันเก่งนะฉันไหวนี้ฉันเดินไปเอาก่อนเลยแบบกระป๋อง
อ่าไปต่อไปขยับไปสู้เขา ทางนี้กินข้าวกับผู้บ่าวค่ะ
ดูตัว
แม่ส่งแม่ส่งหมูกระทะหนอฟันมาให้ดู
เนี่ยเนื้อคู่ฉันต้องหาแบบนี้แหละ คนไทยมีไหมไซส์เนี้ย
นั้นเนี่ย กินกับผู้บ่าว ว่าไงเอ๊ะ
เนื้อ เนื้อคู่หนูก็เยอะแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูขอหาก่อนค่ะยังหาไม่
คนนี้ละเอาคนนี้หาไม่ได้นะแม่
หาไม่ได้ค่ะ
แม่หาไม่ได้นะแม่
หาไม่ได้แล้วค่ะ
แม่เดี๋ยวพี่ลงแล้วพี่จะแท็กหาด้วยนะแม่
นี่หมดสิทธิ์แล้ว
คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ
นี่ไงฉันฉันเอาไซส์เนี้ยผู้ชายอ่ะ ฉันต้องหาไซส์เนี้ย
อะไรนะ
เอ๊ะเอ๊ะทำไมกล้าล่ะเอ๊ะ
หนูยังได้อยู่ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ได้อยู่
เย้ ได้หนึ่งเซตได้กินไอติม
ถ้านั้นก็นักกีฬา
เย้ได้ไอติม <laughs> บ้าติดตรงดังเลยป่ะเห็นหอมมัน
หอมจริง
คือสิหอมเนาะ
มีจวงมีพี่ปู
ผู้จัดการทีม
ไออะไรนะ ไอเมียว
ผู้จัด ขอขอบคุณผู้จัดการทีมนะคะ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะเลี้ยงไอติมน้องๆ ตั้งแต่เรามานะคะเรายังไม่ได้กินอะไรนอกเหนือจาก จากข้าวเพราะว่าเราออกจาก bubble ไม่ได้ไง
ยังไง หนึ่งเซตนะคะได้หนึ่งแท่งถ้าพรุ่งนี้สองเซตแล้วได้สองแท่ง
ไม่ฉันจะเอาสามแท่งฉันต้องเอาสามเซต
ขอบคุณสมาคมนะคะที่อยากฉีดไอติมหนึ่งแท่ง
ไม่ก้อยบอกว่ายังไม่ได้ถามสมาคมเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรนายกให้อยู่แล้วขอบคุณค่ะนายกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนายกหน่อยขอบคุณนายกหน่อย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะสำหรับ การเล่นของวันนี้นะคะ คือยังเข้าทำเข้าตีบอลช้าอยู่อะค่ะค่ะมันมันยังแบบเหมือนยังยังปรับอีกเยอะอะค่ะกำลังขาก็ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ
ขอกำลังใจหน่อยไหมคะ
ค่ะขอกำลังใจจากแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ส่งกำลังใจให้พวกเรากันเยอะๆนะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะก็สำหรับเกมวันนี้นะคะที่เจอจีนมาต้องยอมรับว่าจีนนี่เขาแข็งแกร่งมากๆนะคะสำหรับวันนี้ แต่เราก็ต้องชื่นชมกับทีมเราอีกครั้งหนึ่งว่า คือน้องๆทุกคนเนี่ยตอนนี้สภาพปรับทีมคือได้ได้ค่อนข้างที่จะเร็วมาก และทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยกันและกันมากค่ะ เราคิดว่าอย่างทุกแมตช์ที่เราแข่งมาเนี่ยเรามีการเล่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ
แล้วสภาพร่างกายของตของตัวเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ยังไหวไหมถ้าจะต้องยืนเป็นตัวหลักยาวๆ
ก็นะตอนนี้ต้องบอกว่าเพิ่งผ่านไปสามเกมเราก็รู้สึกว่าจริงๆอาจจะมีล้าบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับว่าเราล้าจนเล่นไม่ไหว เราก็จะพยายามแล้วก็ดูตัวเราด้วยว่าเราไหวถึงขนาดไหน ถ้าเรายังไหวได้เราก็อยากจะช่วยเหลือน้องๆทุกคน อย่างตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนต้องพยายามเขาเรียกไงปรับและเตรียมความพร้อมของตัวเองให้เยอะขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็ส่วนตัวเราอาจจะต้องทำหน้าที่หนักขึ้นเพราะว่าจะได้ช่วยน้องๆได้ด้วย
ค่ะก็สำหรับ สามแมตช์ที่ผ่านไปนะคะ ส่วนตัวก็ก็ถือว่าพอใจนะคะ เพราะว่า เรารู้กันอยู่แล้วว่าข้อจำกัดเราค่อนข้างเยอะในการเตรียมความพร้อมก่อนมา ในระยะเวลาที่เราซ้อมแค่สามวันจริงๆอะนะคะ ก็ ก็ทำได้ขนาดนี้สามารถที่จะแบบสู้ได้สนุกก็ก็ถือว่า พอใจแล้วก็ภูมิใจกับน้องๆทุกคน และก็คิดว่า จากด้วยประสบการณ์บวกกับการมาเล่นด้วยใจทำเพื่อชาติของพวกเราเนี่ย คิดคิดว่าเราน่าจะสามารถยันกันไปได้จนถึงห้าวีคนะคะ แต่ เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือกำลังใจนะคะ ก็คือถ้าแฟนๆที่ไทยส่งกำลังใจมาให้พวกเราแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะโชว์ศักยภาพออกมาได้แน่นอนกำลังใจเป็นสิ่งผลักดันพวกเราค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจมาให้เรากันต่อนะคะห้าวีคสู้ตายค่ะ
ค่ะผ่านไปสามนัดแล้วนะคะ ก็ น้องมองว่าเราเราทำได้ดีเกินคาดนะคะ คือตอนแรกภาพในหัวคือตอนที่มาแข่งตอนแรกคิดว่าโอ้โหแต่ละคนสภาพร่างกายไม่พร้อมอาจจะแบบทำผลงานได้ไม่มีแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าผ่านมาสามแมตช์หนูว่าทุกคนช่วยกันเล่นแล้วก็เหมือนสนุกกับเกมอ่ะเกมมันเลยออกมาแบบ ออกมาดี หลังจากนี้ก็ ก็ต้องดูในแต่ละวันนะคะว่าใครสภาพร่างกายพร้อมขนาดไหน แล้วก็ ในแต่ละแมตช์ก็จะพยายามเล่นให้สนุก จะพยายามทำให้เต็มที่ จะพยายามทำแต้มให้ได้เยอะๆค่ะ <laughs> สู้ตายค่ะ
โค้ชคะวางรูปเกมที่พบกับเนเธอร์แลนด์อย่างไรแล้วก็ตั้งเป้าแค่ไหนคะ
คือสำหรับที่ดูเนเธอร์แลนด์มาเนี่ยนะครับ ก็คือผู้เล่นหกคนเนี่ยเขาเล่นมาสามเกมนะครับ ก็ คือไม่เปลี่ยนตัวเลยครับหกคนที่ลงหลักในสนามก็จะเป็นผู้เล่นชุดเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแผนการเล่นเขาก็แต่ละหน้าเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ก็ก็ก็ใช้ล็อกเดิมๆแต่ว่าที่น่ากลัวคือเขารูปร่างสูงนะครับ แล้วก็ การตีบอลของ ของแต่ละแต่ละคนในในทีมเนเธอร์แลนด์เนี่ยทุกคนค่อนข้างดีครับ ก็คือบอลเร็วก็ออกแต้มค่อนข้างเยอะ บอลหลักก็ออกแต้มค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายทุกตำแหน่งนะครับ เราคงต้องทำเกมเสิร์ฟนะครับ อย่างแรกเลยทำเกมเสิร์ฟแรกเขาก่อนไม่งั้น ไม่งั้นหน้าบล็อกเราจับจับบล็อกค่อนข้างยากครับ แล้วก็ส่วนเกมรุกเราก็คง เจอผู้เล่นสูงๆก็คงเน้นเรื่องของการรุกที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็ถ้ามีจังหวะฟรีบอลมีอะไรเนี่ยก็จะเล่นผสมผสานบ้างครับในบางจังหวะ
เราตั้งเป้าหมายแค่ไหนคะสำหรับเกมนี้
ก็คืออยากได้เซตกับเขานะครับสำหรับสำหรับเนเธอร์แลนด์ต้องยอมรับว่าเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ก็หวังว่าจะจะได้เก็บเซตเขาได้บ้างครับ